ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กูโดนด่านานเกิน หอบกินแล้วเอากินน้ำก่อน เดี๋ยวช็อกตายก่อน
โอ้โห
เติมน้ำตาลก่อน
ไม่น่าเชื่อว่ากามินจะเต้นได้ขนาดนี้
ใช่แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่าท่าเมื่อกี้ช่องเรายังอยู่ได้อยู่
ขอบคุณมากมากค่ะ
ใช่ นี่เป็นไงหอบแทนเลยนี่เต้นเก่งมากกำลังมันเลยเดี๋ยวค่อยๆแบบว่ามาเทียนิดมาละ 15 วิพอครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวเหนื่อยก่อน
เต้นเก่งมากครับเต้นเก่งมากเต้นเก่งมาก ใช่
เพื่อนๆถามว่าเซรั่ม
ครับ
เซรั่มหน้าใสยังไงบ้างคะพี่ไผ่ช่วย
หอบไปนั่งกิน ไปนั่งหอบแล้ว
เซรั่มหน้าใสก็คือ
อ่า
เหมือนกันเลยนะครับวันนี้ก็ซื้อหนึ่งก็แถมหนึ่งได้เลย
มา เซรั่มเนี่ยถ้าผมแบบพูดไม่รู้เรื่องมันช่วยอะไรบ้างพี่
นะครับ ก็ฟื้นฟูผิวหน้า
ครับผม
นะครับฟื้นฟูผิวหน้าของเราแต่ว่า
สำหรับผมชอบคืออะไรรู้ป่ะทาง่าย
ใช่
ซึมง่าย
แห้งไว
ใช่
คือรู้สึกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับไม่ได้เหมือนครีมที่แบบว่าต้องมาทาแล้วบางคนไม่ชอบบางคนไม่ชอบครีมจริงๆนะตัวนี้ก็คือเหมือนทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่าพอทาปุ๊บมันรู้สึกมันซึมเข้าง่ายเลย
ใช่ ใช่ มันก็จะสะดวกกว่า แบบเป็นคือเราพกไปไหนก็ได้
ครับ
นะครับพกไปไหนก็ได้ นะครับเรียกว่า ช่วยฟื้นฟูเรื่องราวของผิวหน้าเราที่โทรมๆอยู่ค่อยๆกระจ่างใสเขาเรียกว่าดูดีขึ้น
ฮะก็ ช่วยบำรุง
อ่า
ดูดีขึ้น
ช่วยบำรุงผิวหน้า
ใช่ครับผม ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนทาเสร็จปุ๊บเราก็ทาตรงนี้ได้เลย
จริงๆระหว่างวันก็ทาได้แหละถ้าเป็นเซรั่มเนี่ยระหว่างวันก็ทาได้ถ้ารู้สึกว่าใครแบบว่าช่วงไหนอยากบำรุงผิวหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็
ก็ทาได้ทั้งวันปลอดภัย
พาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมใช่ใช่ครับผม
ครับผม น็อกไปแล้วนะครับไม่ต้องถามหานะครับผมบอกไว้ก่อนน็อกไปเรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้โปรโมชั่นยังไงบ้างคะพี่ไผ่
ตอนนี้โปรโมชั่นก็ซื้อหนึ่งกล่องก็แถมหนึ่งกล่องเลย
ไม่ได้ห่วงครับใครอะพี่ผมห่วงกลัวโดนด่า
ใช่ครับผม
ซื้อ
โอ้
เซเว่นขายราคาปกตินะคะ
ใช่ครับ นี่เลย
มาวันนี้พี่ไผ่ในไลฟ์เนี่ยมีพิเศษคือมีโปรอะไรพิเศษกว่าที่อื่นอย่างไรบ้าง
นะครับ ครับผม วันนี้เหรอครับวันนี้ก็คือปกติในเซเว่นก็คือจะเป็นราคาปกติเลย
อืมครับ
นะครับใช่เซเว่นออนไลน์นะครับตอนนี้
อ่าฮะฮะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาจัดโปรพิเศษก็คือซื้อ1กล่องเนี่ย
อืม
เราจะแถม1กล่องเลย
แล้วก็
ใช่
หนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องนี่แค่เซรั่มหรือว่ากันแดดด้วย
ครับผม
ทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยใช่ครับทั้งคู่เลย
ใช่แล้วก็ยังได้ตัวกันแดดไปด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับผม
ได้ 3อย่างนี้เลยนะคะ
อย่างนี้เลย
ในราคาแค่359บาท
ถูกต้องครับผม
อื
290
ม
290 บาท
สำหรับเซรั่มค่ะ
สำหรับเซรั่มนะครับ
เซรั่ม 290 กันแดด 359 ค่ะ
อ๋อ อันนี้นะครับเซรั่มบวกกับเซรั่มแล้วก็
อืม
ตัวกันแดดอย่างนี้นะครับ290 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้วันนี้พิเศษนะครับกันแดด บวกกับกันแดดแล้วก็กันแดดเพิ่มอีก1ซองนะครับ 395
อืม
59
359 บาทนะครับผม
อ่า
ครับผม
แป๊บนึงครับผมขอเนี่ยผมแอบงงราคานิดนึง
ใช่
นี่นะฮะ
โอเคขอโทษทีนะคะพี่ไผ่
จ้า
พอดีทีมงานเขา
เขาบอกมาว่า
อืม
ราคานี้ค่ะเอาใหม่
นะฮะ
อ่า
เอาใหม่
อ่า
ราคาคาดเคลื่อนครับผมอ๋อ นะครับกันแดดบวกไม่ใช่ครับเซรั่มกับเซรั่มแล้วก็กันแดด
บวกกับอันนี้ค่ะ
นะครับ
อืม
ราคา359 บาท
ใช่
นะครับผมแล้วก็
ได้ทั้งหมดในกล่องมีกี่กล่องมีกี่ซองคะพี่ไผ่
ในนี้มีทั้งหมด 6ซอง
นี่ผมนับให้ฟังเลยเอานี้
ใช่
6 ซอง6ซอง
ก่อน
นะครับแล้วก็
ก็ถ้า 12ซองบวกไอหนึ่งเป็น13ซองจะได้
ถูกต้องครับผมนะครับในราคาแค่359 บาท
ค่ะ
นะครับ
เซรั่มนะครับนี่ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เป็นแบบว่ากล่องเดียวหรือซองเดียวแกะให้เพื่อนดูเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมพกพาไปไหนก็ได้สะดวกสบาย
หกอันก็คือว่าคือมันพกพาง่ายสมมุติว่าเช้ามาแล้วก็เอาติดกระเป๋าไปเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันบางๆอย่างนะเพื่อนมันพกง่ายหลายๆคนเนี่ย
เราก็ตัดพอใกล้หมดเราก็ตัดเราก็
ใช่
ใช้หมดเนาะ
ฟันกัดฉีกออกมาก็ได้ก็คือตอนหลังเนี่ยคือหลายคนเนี่ยชอบใช้แบบนี้กันมากขึ้นแหละเพราะว่าแบบไม่
ใช่
พกพาสะดวก
ต้องพกเป็นกามินเนี่ย
ใช่ใช่
กามิน
ชอบ
ใช่ใช่
ชอบ
ต้องบอกว่ากามินเนี่ยซื้อแต่แนวๆแบบนี้เลยนะพี่เพราะว่ามันขึ้นเครื่องก็ได้ไปไหนก็ได้
ครับใช่ มันสะดวกเพราะว่าเหมาะกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะเชิญครับ ผม
I'm very tall.
นี่มาแล้วพักเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยแล้ว
กินน้ำหวานแล้ว
ครับหอบกินนะครับผม
찰리노 가민 직접 포카사토 언니 포카사토.
พกพาสะดวกเดี๋ยวเนี่ยชาลีจะ ใช้เช้าเย็นกลางวันเลย
너무 좋아요. 진짜 너무 좋고 아
อยากเอานี้ออกไหม
อันนี้ ดีมากจริง
I want, I want, I want.
อืม
아니, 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 아니.
เออ อันนี้ด้วยมั้ย
No, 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 no.
ยัง
อ๋อยังอ๋อ
อ๋ออันนี้อยากออกเลยครับผม
야야야야.
เออ
여러분 이거 제품 진짜 양 많고 이렇게 가볍게 이렇게 이 박스로 보면 별로 얼마 안 돼 보이지만 이 하나의 양, 이 하나 안에 sorry
ไม่เป็นไรครับผม
이 하나의 양이 진짜 엄청나요. 그래서 여러분들 진짜 걱정 안 하시고 믿고 구매하셔도 됩니 다.
หมี
양 걱정하지 마 세요.
พี่หมีมา
ทุกคนก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าปริมาณจะน้อยเพราะว่าใน1กล่องมีถึง6ซองแล้วก็แต่ละซองเนี่ยปริมาณคือเยอะมากๆนะคะอยากให้ทุกคนเชื่อแล้วก็ลองซื้อไปใช้กันดู
พี่หมี พี่หมีพี่หมีอยากไปเล่นนู้นแล้ว พี่หมี พี่หมีมา เดี๋ยวถ้าเอาน้องหมีออกแล้วอย่าให้เข้ามันคนเยอะวันนี้
고 독일 제품으로 만들었 대 요. 독일 제품.
แล้วก็ตัวนี้สารสกัดเขานำเข้ามาจากเยอรมันด้วยนะคะ
อันตราย หมีมาหมี
근 진짜 그냥 정말
ทั้ง
พี่หมีดื้อวันนี้
그 명품 못지않게 정말 진 짜 좋습 니다.
พี่หมีบอกก็อยากอยู่ด้วยอ่ะ
여 러분 이거 믿고 만약에 파운데이션이 필요하셨던 분들은 이거 사셔도 되고 오히려 더 좋아요. 그 SPF가 40, 40 뭐. 그래서 이제 파운데이션 필요하셨던 분들 그리고 선크림 필요하신 분들은 정말 믿고 구매하세요. 정말로 좋습니다.
ตัว
Quality.
คุณภาพเทียบเท่ากับ counter brand เลยนะคะ ก็สามารถใครที่แบบกำลังหาตัวรองพื้นหรือว่ากันแดดอยู่ก็สามารถซื้อตัวกันแดดหรือผสมรองพื้นตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะทุกคนสวยนะคะใจตั้งใจนะคะขอบคุณที่เชียร์นะคะ
มี หลายคนบอกว่าช่วยอุดหนุนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
많은 분
จริง
คือต้องบอกว่า
들도 구매하신
เพื่อน
ๆว้า
ผมบอกเลยว่ามั่นใจในการใช้ได้เลยนะครับของเขานี่คือคุณภาพล้นเหลืออยู่แล้วแล้วก็เป็นสารสกัดจากเยอรมนีด้วย
근데
My number
my number
is coming
is coming.
We have to
에?
We have to
We have to
เออ
อะไรอะ 제가 all ทุกคน don't know.
Guten Nacht
Good 텐나
เออ now Guten Nacht ละ
เข้าใจค่ะทุกคน
เข้าใจทุกคนเข้าใจ Only you and me เนี่ยไม่เข้าใจ
อ่าโอเค
ออเดอร์แล้ว2โอ้โหสั่งแล้วไม่แพงต้องบอกว่าวันนี้ไม่แพงด้วยนะครับ
Germany. Yes, yeah. ทุกคน 이 선크림은 태 국에서
อี sun cream แปลว่าอะไรอี sun cream
이 제품
Sun cream ตัวนี้ค่ะ
อ๋ออีเหรอ
อีแปลว่านี้
이 거
โอเค
อันนี้อะไร
อี sun cream
You follow me. You follow me.
yeah
자, 이 선크림은
อี sun cream
อื่น
อื่นอ้าวงี้ก็ไม่อยากอีกามิน
일단 오케이.
ไม่ได้
โอ้
นี่ภาษา Korea พี่
ภาษาอะไรนะ
선
อีแปลว่าอะไรนะครับ
อีแปลว่าอันนี้
อีแปลว่าอันนี้
อันนี้อ่าฮะ
อีแน็ก
이네 이 선크림은
แหมอันนี้แทนดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้
아니
สบายใจโล่งใจหน่อย
You try.
โอเคโอเค
You try.
you try อันนี้อันนี้
아니 선크림.
โอเค
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ